ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 ตุลาคมนะครับเวลาประมาณบ่าย 2:30นะครับตอนนี้เรามาถึงอาสาสมัครของลาดกระบังครับมาถึงวัดราชโกษานะครับเขตลาดกระบังของเราเองนะครับสังเกตได้ว่าระหว่างทางที่เข้ามาแยกจากมอเตอร์เวย์เข้ามาใน วัดแห่งนี้นะครับ น้ำ ท่วมสูงมากเลยนะครับรถจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วนะครับต้องใช้รถกระบะรถปิกอัพรถใหญ่เท่านั้นนะครับที่สามารถผ่านไปได้นะครับตอนนี้เราก็ ขนของมาบริจาคนะครับรอเดี๋ยวตอนนี้รอ ชาวบ้านมารับของบริจาคกันอยู่นะครับ
แล้วเราพอมีที่เป็นข้อมูลใช่ไหมครับว่าในหมู่นี้มีกี่บ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ยครับมีใช่ไหมครับ
ครับเมื่อกี้ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับคือระดับน้ำในคลองประเวศบุรีรมย์นะครับที่อยู่บริเวณริมวัดราชโกษาแห่งนี้นะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าถ้าไม่มีกระสอบทรายกั้นนะครับน้ำจะ สูงขึ้นมาประมาณเกือบฟุตแล้วนะครับถ้าไม่มีกระสอบทรายกั้นก็คือน้ำเข้าท่วมขังในวัดอย่างแน่นอนนะครับ อยากถ่ายก็บอก ครับตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจ ที่วัดราชโกษาแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับบนถนนหลวงแพ่ง กล้วยเลยครับปริมาณน้ำสูงมากจริงๆครับรถจักรยานยนต์ผ่านไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ต้องเป็น รถที่มีขนาดใหญ่เท่านั้น ก็เมื่อกี้นี่คือกล้วยนะครับคือน้ำใจจากคุณป้านะครับที่เราไปมอบยาให้ท่านให้กล้วยมา รู้สึกซาบซึ้งกันนะครับก็เมื่อกี้